สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่คำพยากรณ์เรื่องราวความรักนะคะ ของเทพธิดาพยากรณ์ในเรื่องราวความรักของเดือนนะคะ เมษายน ชุ่มฉ่ำรับนะคะ มหาสงกรานต์เราก็จะมีความรู้สึกว่าช่วงนี้เราก็จะมีความสุขกับการเล่นสงกรานต์นะคะ เทศกาลสงกรานต์เนี่ยเป็นเทศกาลที่ดีมากๆเลย ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีแต่ความร่าเริงแจ่มใส และมีอะไรที่แบบว่าดีงามมากมายเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับวันสงกรานต์ เดือนนี้นะคะ รัฐบาลบอกว่าจะให้เราเล่นน้ำไป 21 วัน แต่รัฐบาลบอกว่าตอนนี้เราแบบจัดงานไม่ทัน ก็เลยนะคะ ก็สาดตามประเพณีค่ะ เริ่มต้นสาด13 14 15 อะไรประมาณนี้นะคะ ค่อยเริ่มต้นกันก็ได้นะ อยากจะบอกนะคะว่าการท่องเที่ยวของเรากำลังฟูเฟื่องดังนั้นนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมีกำลังใจในการที่จะทำอะไรดีๆ และมีสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความร่าเริงแจ่มใส แล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรค่ะ ต่อไปนะคะจะมาถึงในเรื่องราวของนะคะ คำทำนายของเทพธิดาพยากรณ์ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็แอดไลน์ ID นะคะ ในการที่จะดูดวง 299 บาทต่อคำถามนะคะ 6 ข้อ หรือโปรโมชั่นดูดวงนะคะ 1,000 บาทนะคะ คำถามไม่จำกัดค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ย คุณอยากจะได้ของเสริมดวงของมงคลนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่อยากจะซื้อ คุณก็กดติดตามนะคะ เดี๋ยวครบ 20,000 คนเนี่ย เทพธิดาพยากรณ์ก็จะแจกของมงคลค่ะ นี่แล้วก็นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นนะคะ โทปาสนะคะ Yellow Topaz ก็จะมีความหมายในเรื่องราวของโชคลาภ การงานการเงินแล้วก็ความรักค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหินนะคะ แนวสีเหลืองสีชมพู แล้วก็จะเป็นหินเนี่ยที่แบบจะให้ในเรื่องราวของความมงคลนะคะ ก็คือจะให้ในเรื่องราวของโชคลาภ การงานการเงิน ก็จะครบ โดยเฉพาะในเรื่องราวของความรัก เพราะว่าเป็นหินสีละมุนเห็นไหมคะ มันจะเพิ่มความหวานเพิ่มเสน่ห์ แล้วก็ทำอะไรดีๆให้นะคะ Yellow Topaz เนี่ยเห็นไหมคะ สวยงามมาก ดังนั้นเนี่ยขอให้คุณเนี่ยมีแต่ความแบบสุข แล้วก็มีอะไรที่แบบว่า เข้ามาในชีวิตนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบสวยงามมากนะคะ ก็คือมีหลายสีสันเหมาะแก่การใส่นะคะ ไปรับเทศกาลสงกรานต์ แล้วก็มาเห็นถึงนะคะหินอะความารีนกับโรสควอตซ์เมื่อเจ้าหญิงแห่งท้องทะเลมาอยู่รวมกับเจ้าหญิงแห่งความรัก เรื่องราวของเจ้าหญิงแห่งความรักและท้องทะเลก็เกิดขึ้น ก็คือจะเป็นเรื่องราวของสายน้ำและความรัก ก็จะประมาณว่าจะทำให้เราเนี่ยมีแต่ความสุขความสำราญ แล้วก็ไม่มีอะไรที่แบบจะทำให้เรารู้สึกแบบตึงเครียดไปเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ขอให้คุณเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญ แล้วก็ทำอะไรดีๆนะคะ ไม่ต้องเครียดในเรื่องราวของความรัก ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องราวของความรักของคุณเนี่ยมีความเครียดหรือว่าทำอะไรที่รู้สึกแบบเซ็งอะไรอย่างงี้ค่ะ คุณก็เปิดฟังคำทำนายของเทพธิดาพยากรณ์ จะบอกนะคะว่าทั้งสองเส้นนี้เนี่ยราคาเนี่ยในราคาหลักร้อยนะคะ ไม่แพงค่ะ ไม่ถึง 1,000 บาทนะคะ ก็คือแล้วแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยน้ำหนักตัวหรืออะไรเนี่ยจะน้ำหนักตัวเท่าไหร่ก็อยู่ในเรทเรา500 700 800 ประมาณนี้ค่ะเพราะว่าเราต้องเพิ่มเม็ดให้ลูกค้า ก็คือว่าถ้าเกิดว่าข้อมือใหญ่มีการเพิ่มเม็ดเพิ่ม detail ไปนะคะ19 20 21 เม็ดเราร้อยให้ตามน้ำหนักตัวบุคคลค่ะก็จะสามารถที่จะบอกได้นะคะก็จะราคาตามแต่เม็ดค่ะนะคะก็คือเป็นการสั่งร้อยนั่นเองของเราจะแตกต่างจากคนอื่นนะคะใส่ไปพอดีข้อมือพอดีเป๊ะแล้วก็จะมีโชคลาภที่ดีด้วยค่ะและถ้าเกิดใครอยากเรียนดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์นะคะก็แอดไลน์ ID มาได้ค่ะเราก็จะมีนะคะการเรียนดูดวงที่แบบเลิศๆนะคะให้คุณได้แบบสัมผัสรับรองค่ะว่า ดวงของคุณนะคะแล้วก็ตลอดจนอะไรเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคุณจะมีแต่ความสุขความฟรุ้งฟริ้งคุณจะไม่รู้สึกว่าตัวคุณเนี่ย เศร้าหรือว่าหงอยเหงาเลยค่ะดังนั้นนะคะขอให้ทุกคนเนี่ย มีแต่ความสุขความเจริญแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามาในวาระสงกรานต์นี้นะคะไปฟังคำทำนายกันเลยค่ะ
มาดูดวงกันนะคะว่าเรื่องราวความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไง ก็มีไพ่ทั้งหมดนะคะ78ใบทีนี้เนี่ยเวลาที่คุณดูดวงแล้วเนี่ยเราจะลงคลิปเนี่ยไม่ เขาเรียกว่าเราจะลงคลิปไม่ใช่ระยะเวลาสักวันที่1หรือ15เราจะลงคลิปแบบตามที่เราแบบสะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็รอคอยนะคะว่าคลิปเนี่ยมันมาถึงเดือนไหนแล้วก็หมดอายุคลิปนะคะของเดือนนั้นเราอาจจะลงกลางเดือนนะคะเพราะว่าบางทีเทพธิดาพยากรณ์ก็ยุ่งยุ่งทำนู่นทำนี่นะคะดังนั้นก็ขอให้คุณเนี่ยแบบ คอยดูนะคะว่าคลิปเนี่ยจะถึงเมื่อไหร่นะคะ ไพ่มีทั้งหมดนะคะ5ใบเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเรื่องราวความรักของคุณนี่จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ค่ะใบที่1ใบที่2นะคะ ใบที่3ใบที่4ใบที่5ก็คือช่วงนี้เนี่ยคุณจะต้องพยายามฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆแล้วก็ทำอะไรทุกอย่างเนี่ยให้มันดีเกิดขึ้นนะคะคือช่วงนี้เนี่ยคุณนอกจากจะมีเรื่องดีๆมีข่าวดีมีอะไรที่เป็นแบบ เหมือนกับ ความชัยชนะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคุณจะต้องพยายามเสียสละช่วงนี้คุณอาจจะต้องเสียสละเงินทองหรือด้านเงินด้านทองเงี้ยค่ะเพราะว่า คุณจะต้องเสียสละเงินทองเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่มีน้ำใจแล้วก็ทำนู่นทำนี่ให้กับคนอื่นอยู่เสมอ เพราะคุณเป็นคนที่มีน้ำใจแล้วเนี่ยทำนู่นทำนี่ให้กับคนอื่นอยู่เสมอแล้วเนี่ยทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยก็จะโอเคนะคะเมื่อทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยโอเคแล้วเนี่ยทุกอย่างก็จะแบบเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่บวกแล้วก็มีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยคุณก็จะมีความรู้สึกว่า ทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยจะมีความแบบ ความสุขแล้วก็มีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยขอให้คุณเนี่ยมีความเพียรพยายามในการที่จะแบบทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอะไรต่ออะไรเนี่ยให้ผ่านพ้นไปนะคะแล้วทุกอย่างของคุณนี่จะดีมากจะดีงามมากเลยค่ะอะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นการฝืนหรืออะไรเนี่ยก็ขอให้แบบ ทำอะไรให้มันแบบหายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันยุ่งยากหรืออะไรอย่างงี้นะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยแบบพยายามทำอะไรให้มันแบบ ยุ่งยากน้อยหน่อยแล้วทุกอย่างก็จะดีนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณก็ควรที่จะแบบ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า ทุกอย่างมันเป็นอะไรที่ ชัดเจนแล้วก็โอเค แล้วคุณก็จะรู้สึกว่ามันโอเคทุกอย่าง คนรอบข้างคนรอบตัวนะคะ คุณได้ไพ่ Knight of ได้คนรักค่ะ คุณได้ไพ่ Knight of Swords มีความหมายว่าคนรอบข้างนะคะ ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบดีงามแล้วมีสิ่งอะไรที่ดีๆเกิดขึ้น แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างแบบ มันเป็นอะไรที่แบบดีงามมาก แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกแบบ มันมีเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้น ขอให้คุณเนี่ยพยายามเข้าอกเข้าใจแล้วทำอะไรให้มันมีสิ่งที่ดีๆนะคะ คนรอบข้างคนรอบด้านหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยทุกอย่างเนี่ย มันจะมีสิ่งที่ดีๆ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าคนรักเอาใจใส่ดูแลคุณ แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่า แบบทุกอย่างมันโอเค ทุกอย่างมันแบบ มันสวยงามอะไรอย่างเงี้ยแบบ อยากจะให้มีคนรอบข้างหรือคนรักที่จะแบบ ดูดีแล้วก็คอยดูแลคุณแล้วก็เข้าใจคุณดังนั้นเนี่ย คนรอบข้างคนรอบด้านเนี่ยเขาก็จะแบบ คนรักของคุณก็จะเอาใจใส่คุณ เพียงแต่ว่าคนรอบข้างของคุณเนี่ยพวกญาติพี่น้องหรืออะไรบางทีเขาอาจจะจุกจิกใส่คุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็แบบ พยายามดีอะไรเงี้ยเขาอาจจะมีปัญหาจุกจิกใส่คุณอะไรเงี้ย คุณก็ต้องแบบมีความเพียรพยายามแล้วทุกอย่างก็จะ เป็นไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ขอให้มันมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นและขอให้มันมีอะไรที่แบบ รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีงามมากมายเลยแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างอะดีมากมายนะคะ ขอให้คุณเนี่ยมีแต่เรื่องที่ดีๆมีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นแล้วก็ทำอะไรทุกอย่างเนี่ยจะแบบ มีแต่ความสุขความเจริญรวมไปถึงแบบ มีเรื่องอะไรที่แบบดีงามงดงามแล้วคุณก็จะได้รู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ย มันมีจุดเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆแล้วก็รู้สึกได้เลยว่าความรักเป็นอะไรที่แบบ บรรเจิดเจิดจรัสมากมายเลยค่ะขอให้คุณเนี่ยมีความเข้าอกเข้าใจและมีสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นนะคะทุกอย่างมันก็จะมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นได้ขอให้คุณพยายามมีความเข้าใจแล้วทุกอย่างมันก็จะแบบดีงามงดงามช่วงนี้นะคะสิ่งที่คุณทำได้คือทำบุญทำกุศลค่ะคุณไม่ต้องแบบ ฝืนใจหรือทำอะไรที่รู้สึกว่ามัน ยุ่งยากมันไม่ดีมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณควรที่จะทำบุญทำกุศลทำอะไรที่รู้สึกว่า มีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วคุณก็จะรู้สึกได้เลยว่า มันมีจุดเริ่มต้นมันมีอะไรที่ดีๆเป็นไปในทิศทางที่ด้านบวกดังนั้นนะคะขอให้คุณเนี่ย มีความพยายามพอคุณมีความพยายามแล้วเนี่ยทุกอย่างเนี่ย มันก็จะแบบมีอะไรที่ ดีงาม แล้วคุณก็จะเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆจริงๆ ขอให้คุณนะคะ คิดดีทำดีคิดบวก แล้วก็ทุกอย่างที่เป็นบวกเนี่ย มันจะทำอะไรให้กับ สิ่งที่ดีๆให้กับคุณได้ ขอให้คุณเนี่ยเริ่มต้นอะไรที่แบบดีงาม แล้วคุณเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างมันสวยงาม มันดี มันพร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอคุณมีในเรื่องราวของความรักที่แบบ มีสิ่งดีๆให้แก่กัน แล้วคุณจะรู้สึกว่า ความรักทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ไม่ใช่ไม่มีอะไรที่จะไม่ดีเลย ดังนั้นเนี่ย ขอให้คุณเนี่ยพยายามมองโลกในแง่บวก มองโลกในแง่ดี เมื่อคุณมองโลกในแง่บวก แล้วก็มองโลกในแง่ดีแล้ว ก็ขอให้ มันมีอะไรที่แบบดีๆงามๆ แล้วมีอะไรที่รู้สึกว่า มันเป็นความสุข มันเป็นอะไรที่ทำให้คุณเข้าใจแล้วก็มองออก ไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรค หรือมีอะไรที่แย่ๆนะคะ พอคุณเป็นคนที่มีน้ำใจแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะดี จริงอยู่ช่วงนี้เนี่ย คนรักของคุณอาจจะมีปากมีเสียงมีอะไรที่คุณจะรู้สึกว่าความรักเนี่ย มันไม่ค่อยดีนะ มัน มีปัญหา มันมีอุปสรรค ดังนั้นเนี่ย ก็ควรที่จะแบบ ทำอะไรให้มันดีๆเกิดขึ้น พอมันมีอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ทุกอย่างในเรื่องราวของความรักมันก็จะบังเกิดเจิดจรัส แล้วก็มี สิ่งที่งดงามเกิดขึ้น ดังนั้นขอให้คุณ พยายามคิดบวก แล้วก็ไม่คิดลบ พอคุณคิดบวกไม่คิดลบแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะบรรเจิดจรัสมากเลยค่ะ ความที่คุณคิดบวกไม่คิดลบนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกช่วงนี้มันมีอะไรมีฟีลแย่ๆ เอ๊ะ ทำไมเราต้องคอยเอาอกเอาใจคนนั้นคนนี้ตลอดเวลารอบข้าง ทำไมเขาไม่เห็นเอาใจเราบ้าง คุณก็คิดว่าเราเป็นผู้ให้ เราเป็นคนที่ดีมีน้ำใจ เป็นคนที่มีความห่วงใย ในตัวคนต่างๆ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบ เข้าอกเข้าใจ และทำอะไรที่รู้สึกว่า ดีงาม พอเราทำอะไรที่รู้สึกว่ามันดีงามแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะมีอะไรที่แบบ สวยงาม แล้วก็งดงาม แล้วมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ย เป็นไปในแง่ที่ดี แล้วก็เป็นไปในแง่ที่บวก ขอให้คุณนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจ พอคุณมีความเข้าอกเข้าใจอะไรทุกอย่างแล้วเนี่ย มันก็จะแบบ เป็นเรื่องราวที่บวก แล้วก็มีแต่ความสุขสดใส แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าทุกอย่างมัน โอเค ทุกอย่างมันเต็มไปด้วยความสุขสดใส แล้วก็ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นมากมาย ขอให้คุณเนี่ย พยายามคิดบวกไม่คิดลบ แล้วก็ทำอะไรด้วยความรู้สึกที่มีความสุขสนุกสนาน เป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ขอให้คุณมีความสุขนะคะ แล้วเมื่อคุณเนี่ยผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแล้ว ทุกอย่างในชีวิตของคุณเนี่ยจะมีแต่ความสุขความสำราญทำนู่นทำนี่แล้วคุณจะเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตเนี่ย มันมีอะไรดีๆเข้ามาวันนี้นะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยมีแต่ความสุข และการให้รับรองค่ะว่าความรักของคุณเนี่ยจะปังปุริเย่นะ ให้ทุกคนนะคะ